ใหม่ครับ คนหน่อยเห็นได้กินครับพี่น้องครับ นี่นี่ พานดำครับ หาในหาไอ้เขียดเก่งมาพ่อครับเห็นได้กินเก่งพร้อมครับนี่ครับ โอ้แจ๋วเลย ของแท้ด้วยนี่ สวัสดีครับเดี๋ยวมือนี้พาเบิงพานดำครับเห็นได้กินครับ นี่ครับพานครับ เชฟครับเชฟ หาเขียดเก่งมาพ่อครับเห็นได้กินเก่งพร้อมครับนี่ครับ มื้อนี้เป็นเมนูหยังพาน เมนูหยังบอกที่ล่ะ
ผัดผัก
ผัดผักโอเค แซ่บๆเด้อ ผัดผักกับหยัง
ผัดผักกับทอดไข่
โอเคถ้าผักก็ทอดไข่เนาะ
พ่อยังไงเด้อ
ผัดเรื่อยๆเลย
จะใช้พี่ไปจับแนวนั้นเออนั่นละคือ
พ่อยังไงเด้อพ่อหลง
แล้วหรือเปล่าครับเชฟครับ
ยังไม่เสร็จ
จะเสร็จบ่
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ต่อไป
ดูซิมร้านพอนะ
เอาใส่